แกไปบอกคุณพ่อเลยนะว่าฉันไม่ไป
แต่คุณพ่อท่านก็อยากให้คุณหนูออนไปไหนมาไหนกับท่านบ้างนะเจ้าคะ
คุณพ่ออยากแต่ฉันไม่อยากแล้วก็ไม่ต้องมาเซาซีเลยด้วยน่ารำคาญจริงเลย
ทำดีมากค่ะหนูออน ไม่มีใครจะรักและหวังดีกับหนูออนเท่ากับแม่ซ่อนกลิ่นคนนี้อีกแล้ว ตอนนี้ คุณพ่อของลูกกำลังหลงนางพิษไม่ลืมหูลืมตา อีกไม่นาน เราสองคนจะต้องลำบากแน่
หนูออนไม่ยอมนะคะคุณแม่
หนูออนฟังแม่นะคะ หนูออนจะต้องจับคุณตั้มให้ได้ เมื่อไหร่ที่หนูออนจับคุณตั้มได้ แม่เองจะได้สบายไปด้วย และเราสองคนก็จะได้ไม่ต้องง้อคุณพ่ออีกต่อไป
ค่ะคุณแม่หนูออนจะพยายามจับคุณตั้มให้ได้คุณแม่เป็นกำลังใจให้หนูออนด้วยนะคะ
ดีมากค่ะลูก
เฮ้ยคุณตั้ม คุณตั้ม ไอ้ตั้ม ไอ้โจรา500ฆ่าข่มขืนหญิงชาวบ้าน คุณแม่คะ หนูออนจับคุณตั้มอย่างที่คุณแม่บอกเลยละค่ะต่อไปนี้เราก็จะสบายแล้วไม่ต้องงอคุณพ่อแล้วค่ะคุณแม่
หนูออน ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะหนูออน
ดิฉัน ร้อยตรีหญิงอรวินาศสันตโรมิสแกรนด์แล้วนะ
ผิดเพียงไหนฉันพร้อมยอมทำแค่เพียงในสักวันได้หัวใจของเธออยู่คู่เคียงเธอก็พอ